ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ ยอยโดค่ะ
มีอะไรอยู่
มี ซากุระ ปรากฏค่ะ
เขาบอกว่า คนเกาหลีไม่อยากเรียกว่าซากุระนะครับ เขาไม่ชอบ <laughs> โอ้เรียกบทกด
ฉันคิด
สวัสดีครับพี่กุ้ง
พี่กุ้งกุ้ง
ผมแค่แวบๆมาที่นี่ครับผมไม่ได้มาเที่ยวแค่แวบมา พอดีมาต่อเครื่องที่เกาหลีครับ เดี๋ยวก็ ต้องกลับสนามบินละอีกไม่นาน ครับ ที่นี่ที่ยอยโดนะครับยอยโด มีซากุระเต็มเลยครับ อากาศดีมาเดินเล่นแล้วก็ดู ดอกไม้ แล้วก็อยู่ริมแม่น้ำฮันนะครับ ฮังการิเวอร์ นี่แม่น้ำอยู่นู่น คนจีนเต็มไปหมดครับตอนนี้ คนจีนครองโลกแล้วครับ ไม่ว่าที่ไหน ตอนนี้อากาศกำลังดีเลยนะครับ อ่ะแคปเลย
Đây này, nhà vệ sinh đây này, nhưng mà đi vào trong này.
อ๋อตรงนี้สวยกว่า โอ้ยไม่สวยละ ไม่ ตอนนี้อากาศประมาณ15องศานะครับ
Tối lắm.
15องศามีลมนิดหน่อยกำลังดีเลย ใส่เสื้อกันหนาวกำลังอากาศดี ซากุระเยอะนะครับ ที่ไหนสวยกว่ากันญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีสวยกว่า
ว่าญี่ปุ่นค่ะเพราะว่า นี่ดอกไม้ของญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อดอกไม้ของญี่ปุ่นญี่ปุ่นสวยกว่า
ค่ะ แต่คนเกาหลีสวยกว่าค่ะ
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ นี่ดอกไม้เต็มเลย ซากุระเต็มเลย
เมีย
อะไรนะ
Can show.
นี่ดูเลย
Can show.
แต่มีความรู้สึกว่าที่ ญี่ปุ่นดอกไม้มันจะเป็นสีชมพูมากกว่านะครับ อันนี้ออกเป็นแนว สีชมพูจนเกือบจะสีขาวอยู่แล้ว อ่ะอีกทีอีกที อีกที ชัดไหม ไม่น่าจะชัดใช่ไหม ที่นี่อยู่ที่ยอยโดประเทศเกาหลีครับ อยู่ในโซลนี่แหละครับใช่ไหม ในโซลใช่ไหมอยู่ที่นี่คือโซลใช่ไหม
ค่ะโซ
โซล จริงๆก็นั่งรถไฟมาได้นะครับ
ฮาริบอ
station อะไร station
ยออีนารุ
ยอยนาลู ยอยนารู อยู่ข้างๆแม่น้ำฮันริเวอร์ ฮันริเวอร์นะครับ ที่ จริงๆนั่งรถไฟมาได้นะครับจริงๆผมเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วแต่จำไม่ได้ ก็ มีแดดแต่ไม่ร้อนครับ เย็นๆสบายๆครับ อากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส แต่ดอกไม้เริ่มร่วงแล้วครับ เริ่มไม่ค่อย บานสะพรั่งแล้ว
국회의사당
อะไรนะ
Station 국회의사당
station คุเคอิซาดังอะไรสักอย่าง
ค่ะ
ไม่ใช่ยอยยอยยอยอะไร
Near โมเล ใกล้ๆ
ต้องลอง search ดูครับมายอยโด ซากุระ นี่ เดินกลับแล้วครับ จริงๆยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ฮะ พามาทำไมเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปเยอะ มีไม่มีถ่ายรูป
โอเคนี่ก็เป็นตึกออฟฟิศ ของที่นี่
You should ribbon.
ที่นี่เขาก็มาเที่ยวดูซากุระกัน ครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดี from สวัสดี จากเกาหลีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
มารยาทดี คนดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ อะไรครับพี่บอม สู้ยังห่างพี่บอมอีกเยอะ
อะไรนะ